กินกาแฟเสร็จแล้วเราไปหาร้านกินข้าวบรรยากาศดีๆชมนกชมไม้กันไหม
เออ ก็ดีนะ
เบื่อร้านอาหารในห้องแอร์แล้วเหมือนกัน
เนอะมีร้านหนึ่งเพิ่งเปิดใหม่ พี่ฉันไปกินมาบอกว่าบรรยากาศดีเลยนะ
ก็จัดสิจ๊ะรออะไร ไป นี่ร้านบรรยากาศดีเนาะ
นั่งไหนดีอ่ะ
นั่งนี่แหละโต๊ะใหญ่ดี บรรยากาศดีอ่ะฉันชอบ
อืม ใช่ อยู่ไม่ไกลด้วย เนี่ย ถ้าอาหารอร่อยนะ วันหลังเรามากันอีกสวัสดี
เอาดิ
ค่ะเมนูค่ะ
นี่ค่ะ
ปูนิ่มทอดกระเทียมค่ะ แล้วก
โอ้ยพ็อแล้วแกเดี๋ยวกินไม่หมด
หิวอ่ะ
แค่เนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเครื่องดื่มล่ะคะ
เอาเป็นเป๊ปซี่ค่ะเอาขวดใหญ่เลยนะคะ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแกเซลฟี่กัน
สักครู่นะคะ
สวยปะเนี่ยหน้าบานเนี่ย
สวย สวยสุด
เฮ้ยแก ดูแล้วนั่นดิ ใช่อิ่มปะวะ
ใช่ อิ่ม
โลกกลมจังเลยว่ะ ถึงว่าชวนไปไหนไม่เคยไป
นั่นน่ะสิที่แท้นะก็เป็นเด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวฉันเอง น้องๆสั่งอาหารหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ อ้าวชมเฟิร์สไซดีใจจังเลยที่เจอเพื่อนเก่า
นี่แกถามพวกฉันด้วยนะว่าดีใจหรือเปล่าที่เจอเพื่อนอย่างแกอะ
แกนี่น่าขำมากเลยว่ะทำเป็นเด็กเรียนนั่งหน้าห้อง
ครูถามอะไรนี่แกยกมือตอบตลอดเลยนะ
แล้วแกมาเป็นเด็กเก็บจานเนี่ยนะ ขำวะ
เออ
เหมือนเดิม และนี่พวกเธอสั่งอาหารและเครื่องดื่มกันหรือยังอะ
เรียบร้อยค่ะเพื่อน
งั้นเดี๋ยวฉันรีบเอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้ก่อนเลยนะ
นี่พวกแก ถ้าฉันเป็นยายอิ่มนะเอาปีกคลุมหัวกลับบ้านไปแล้วเนี่ย
คนอื่นเขาเรียนจบเป็นผู้จัดการกันหมดแล้วดูยายอิ่มสิฉันรูปดูไม่ได้เลยแก โอ้
แหม พวกแกก็เกินไป มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แค่เป็นเด็กเก็บจาน ไม่ได้ตกงานสักหน่อย
เอ้ยหิวน้ำจังเลยอ่ะคอแห้งแก คอแห้งจังเลย
นี่อิ่ม แกเป็นเด็กเสิร์ฟมากี่ปีกี่เดือนแล้วเนี่ย งานง่ายๆแค่เนี้ยทำไมยังทำไม่ได้
กลับไปเรียนป.1 ใหม่ดีไหม
ชมเฟิร์สเบาได้เบานะแก เพื่อนกันน่ะอย่าไปถือสาเลย ถ้าคนมันเก่งมันดีอะนะป่านนี้ไม่คงไปเป็นท่านประธานแล้วมั้ง
เฮ้ย ประธานเลยเหรอ ประธานเลยวะ
อ้าว ก็ประทานอาหารจานด่วนไงแก โอ๊ย
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารครับ
เอ้า บอส
ชม มาได้ไงเนี่ย นี่พี่ยังไม่ได้บอกใครเลยเนี่ยว่าพี่เปิดร้านอาหาร
อ้าว แกรู้จักด้วยเหรอ
เขาเป็นบอสฉันเองแหละ เขาเป็นเจ้านายที่ทำงานฉันเอง
นี่พี่รับรองเลยนะ ว่าถ้ามากินอาหารร้านพี่แล้วอ่ะต้องติดใจกลับมาอุดหนุนอีกแน่นอน
อ๋อ นี่ร้านบอสเหรอคะ
ใช่ ร้านพี่เอง พี่เปิดให้ลูกสาวลองทำธุรกิจร้านอาหารดู อุตส่าห์ส่งไปเรียนที่สถาบันสอนทำอาหาร ไปเรียนถึงต่างประเทศเชียวนะ
โอ้โห ดีจังเลยค่ะบอส
ทานให้อร่อยนะ เอ๊ะ อิม แกดูแลลูกค้าพ่อยังไงเนี่ย ดูแลลูกค้าพ่อให้ดีหน่อยสิ น้ำหกเลอะเทอะเชียว ไปหาผ้ามาเช็ดไป ไปสิยังจะยืนอยู่อีก
ค่ะพ่อ เดี๋ยวอิ่มรีบไปหาผ้ามาเช็ด
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวชมช่วยเช็ดเอง แค่นี้เองค่ะบอส อุ้ยเล็กน้อยเล็กน้อย
ชมเป็นพนักงานที่บริษัทพ่อเหรอคะ
อืม ใช่แล้วลูก
โลกมันกลมดีเนาะ ลูกน้องพ่อเป็นเพื่อนอิ่มเองค่ะ
อ้าวเหรอ งั้นตอนนี้ก็ VIP เลยสิ
อิม นั่งด้วยกันก่อนสิ
ตามสบายเลยลูก งั้นเดี๋ยวพ่อขอตัวก่อนนะ
อิมมานั่งด้วยกันก่อนสิ นานๆทีเจอกันกินข้าวด้วยกันนะ
ขอบใจนะเพื่อน ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ดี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 เลย
กินเลยนะไม่ต้องเกรงใจ มื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
ใจดีจังเลย
ขอบใจนะแก
เฮ้ย ขอบใจทรายมากเลยนะเว้ย นี่ถ้าไม่ได้ทรายอ่ะ ฉันคงไม่มีโอกาสได้ใส่ทองเส้นใหญ่ๆแบบนี้หรอก
ไม่เป็นไรนะ เราสองคนน่ะลงเรือลำเดียวกันแล้ว ไม่อย่างนั้นน่ะ เราคงไม่ได้ของดีๆแบบนี้มาใช้หรอก
ขอบใจมากนะเว้ย
ขออนุญาตค่ะ
เฮ้ยทำไมวะ นี่แม่บ้าน
คะ
มาใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
อ๋อ ค่ะ เพิ่งมาค่ะ
แล้วรู้หน้าที่ของแม่บ้านไหมว่าต้องทำอะไร
รู้ค่ะ ต้องทำความสะอาดค่ะ
เอ้า ก็ไม่ได้โง่นี่หว่า เป็นแม่บ้านอ่ะ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป ไม่ต้องคอยยื่นคอยาวดูงานคนอื่นเขา
ใช่ ถึงดูไปอ่ะเธอก็ไม่รู้เรื่องหรอก เพราะงานพวกเนี้ยมันต้องใช้สมอง ฉันว่าอย่างเธออ่ะใช้สมองไม่ได้หรอก ต้องใช้แต่แรง ช่วยๆกวาดๆถูๆให้มันสะอาดก็พอแล้ว ไม่ต้องเสอะมาสอดรู้เรื่องงานของคนอื่นหรอก
เออ ขอโทษนะคะ
เฮ้ย เที่ยงแล้วไปกินข้าวดีกว่าปะ
ไปดิไป
เฮ้ย ฉันลืมโทรศัพท์ว่ะ
โอ๊ยไม่ต้องก็ได้มั้งกินข้าวแป๊บเดียวเอง
ไม่ได้หรอก ฉันว่าฉันรู้สึกไม่ไว้ใจแม่บ้านคนใหม่ว่ะ ดูสอดรู้สอดเห็นแปลกๆ
เอองั้นเร็วๆแล้วกันลองนี้นะ
อืม เฮ้ย แม่บ้าน ไว้ใจไม่ได้จริงๆเลยเนี่ย คุณมาทำอะไรกับคอมผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งผู้จัดการให้ไล่คุณออก
เออ ขอโทษนะคะคุณเท่
คือพอดีว่าฉันเรียนกศนอยู่ค่ะ ก็เลยอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึง แต่ว่าฉันไม่มีตังค์ซื้อคอมพิวเตอร์ ฉันเลยต้องทำแบบนี้ค่ะ ขอโทษนะคะ
เฮ้ย น่าสงสารจริงๆเลยเนาะ ฉันคิดว่าทำบุญแล้วกัน ใช้ไปเถอะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เออเดี๋ยวค่ะ
อืม
คือว่าฉันเปิดคอมไม่เป็นนะคะ ช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าฉันอยากจะหาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารนะคะ
โอ้โห อ่ะเผื่อวันหนึ่งแม่บ้านจะกลายมาเป็นผู้บริหาร
นี่ค่ะ
<laughs> อ่ะ นี่ดูนะ หลักการ บริหารเบื้องต้น อ่ะนี่ดูซะ
อ๋อ
อืม แล้วอย่าไปเปิดไฟล์ซีซัวล่ะ
อ๋อ ฉันเปิดไม่เป็นหรอกค่ะ ฉันอ่านเป็นอย่างเดียว ขอบคุณคุณเท่มากนะคะ
อืม
ทำไมแกช้าจังเนี่ย
อืมก็ฉันเจอยายแม่บ้านนั่นน่ะดิ กำลังหาทางเปิดคอมอยู่อ่ะ
นั่นไง ฉันว่าละ ต้องไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวฉันจะไปจัดการมัน
เฮ้ย ใจเย็น ปล่อยเขาไปเถอะ เขาบอกฉันว่าเขาจะขออ่านหลักการบริหารเบื้องต้น
ฮะ
อืมก็นั่นไง ฉันก็เลยให้อ่านไป
เราจะไว้ใจได้เหรอ ข้อมูลในเครื่องเราเยอะนะเท่เผื่อบางที
โถ อย่าห่วงไปเลย แค่เปิดคอมอะยังเปิดไม่เป็น ฉันเนี่ยต้องเป็นคนไปเปิดให้
ก็แล้วไปงั้นไปกินข้าวกันไป
อืม ไป เฮ้ย เอาไม่ปิดคอมให้ด้วย อะไรวะเนี่ย โอ้โห อ่านหลักการบริหารเบื้องต้นจริงๆด้วย ไม่เจียมเลย
ได้ใหม่อีกสักใบก็คงจะดี เท่ ขอดูไฟล์ที่เก็บข้อมูลจัดซื้อหน่อยสิ เดือนนี้ฉันว่าจะบวกเพิ่มอีกนิดหน่อยอะ
อ๋อ ได้ดิ เอ ฉันจำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นี่หว่า ไม่มี ไหนวะ
เท่ ยังหาไม่เจออีกเหรอ
ยังไม่เจอสิ ฉันจำได้นะว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
แน่ใจหรือเปล่า
แน่ใจสิ ก็เมื่อวานก่อนไปกินข้าวอ่ะ ฉันยังดูอยู่เลย เอ หรือว่าแม่บ้าน จะทำอะไรกับคอมฉัน
ฉันว่าแล้วเท่ไปกับฉัน ไป นี่นางแม่บ้าน เมื่อวานเนี่ยแกได้ทำอะไรกับคอมเพื่อนฉันหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
เปล่านี่คะ ดิฉันก็แค่อ่านหลักการบริหารเฉย
ฉันแน่ใจนะ ถ้าเธอไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ข้อมูลมันจะหายไปได้ไง เธอต้องทำอะไรแน่ๆเลย บอกมาเลยนะ
อย่ามาทำเป็นแกล้งโง่ไปหน่อยเลย แกทำอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นแกเจอดีแน่
ๆก็บอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้ทำอะไร คุณสองคนจะมากล่าวหาแบบนี้ไม่ได้นะคะ
หืม ยังจะมาปากดีกับฉันอีกนะ
นี่ คุณสองคนทำอะไรเนี่ย
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ทำไมคุณสองคนต้องใช้ความรุนแรงด้วย
ก็ยายแม่บ้านเนี่ยสิคะเขาจะขโมยข้อมูลของบริษัทไปขายค่ะ
ใช่ครับท่าน ข้อมูลการสั่งซื้อของบริษัทเราหายไปหมดเลย แบบเนี้ยบริษัทเราจะแย่นะครับ
ใช่ บริษัทตอนนี้เราแย่อยู่ก็จริง แต่ก็ไม่น่าจะใช้ความรุนแรงขนาดนี้
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะท่าน ก็แค่แม่บ้านคนเดียว
แม่บ้านคนเดียวเหรอ สำหรับคุณเขาอาจจะเป็นแค่แม่บ้าน แต่สำหรับผมเขาคือภรรยาผม
ภรรยา
กาแฟค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมถึงหน้าเครียดขนาดนั้นล่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรอะครับ ผมว่าบัญชีมันแปลกๆอะครับผม เนี่ยผมลองคิดดูแล้วขาดทุนกำไรมา3-4 เดือนแล้วครับ แปลกจัง มันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
ไหนขอดูหน่อยสิคะ
ไม่ต้องหรอกคุณ ผมบอกแล้วไงว่าผมจะเลี้ยงดูคุณเอง คุณไม่ต้องเหนื่อยทำงานหรอก
เอาน่า ไหนมาดูหน่อยสิ อุตส่าห์เรียนจบบัญชีมา ขอใช้ความรู้นิดนึงเถอะ ทำไมแผนกจัดซื้อทำตัวเลขแปลกๆเนี่ย คุณคะ ฉันขอเข้าไปช่วยทำงานที่บริษัทได้ไหม
คุณจะบ้าเหรอ อยู่ดีๆให้คุณเข้าไปทำงาน แล้วลูกน้องเขาจะมองผมยังไง ปล่อยให้คนที่บ้านเข้ามาวุ่นวายในออฟฟิศ
งั้นเอางี้ค่ะ
ข้อมูลจัดซื้อของพวกคุณเนี่ยอยู่ในนี้หมดแล้ว ผมไล่คุณสองคนออก
ท่านประธาน
หลักการบริหารข้อหนึ่งขององค์กรน่ะ มันก็คือความซื่อสัตย์ และจริยธรรม ถ้าพวกคุณไม่มีสองข้อเนี่ย คุณก็ไม่เหมาะกับการทำงานที่นี่หรอก
ชม คุณจะแจ้งความไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะ มีประวัติโดนไล่ออกติดตัวแบบเนี้ย จะไปหางานที่ไหนก็ยากแล้วแหละ ให้คำว่าโดนไล่ออก เป็นตราบาปติดตัวพวกเขาไปเถอะค่ะ
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
นะครับท่านนะครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
คุณคะ เรากลับกันเถอะค่ะ ทางเนี้ยปล่อยให้ฝ่ายบุคคลเขาจัดการดีกว่า
ไม่แจ้งความชม
โถ่ย
ทำไงดีอะแก
ตกงานแล้วดิ